เพิ่นว่าสังขารขอนฮ้อนลงไว้ต่ำ ธรรมพระองค์กล่าวถอนสอนไว้ให้หมู่เฮา เพิ่นว่ามีทางเข้าอย่าหลงลืมทางเกิด เป็นกำเนิดเบื้องต้นคนนั้นอย่าหลง องค์พระพุทธเจ้าเทศน์เล่าสังขารมันบ่เป็นของเฮา กระดูกเอ็นหนังเนื้อบ่มีหยังเหลือได้ หัวขาวแข้วล่อนหลังกอมถือไม้เท้า อาศัยจังถอยแฮง หนังเหี่ยวแห้งเนื้อหย่อนหัวคอน ตัดเป็นตอนสังขารเกิดนานตายซา ตาบ่สอใสแจ้ง ทั้งหูกะหนักหนวก ให้พวกสาวพี่น้องเตรียมตั้งแต่งทาน เฮือนและบ้านทุกส่วนนาสวน เงินหรือคำส่วนนายหาได้ ให้ฟ้าวกินทานสร้างหาทางสิได้พึ่ง ให้พากันคิดเบิ่งธรรมพระองค์กล่าวถอนสอนไว้บ่ไกล เพิ่นจังหมายความไว้ธรรมพระองค์อันเลิศ คันมีเกิดก็มีตาย คัน